เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง ยิ่งเห็นอ็องเดรปกป้องมาดามเคสแฟนละครหวานรักต้องห้ามยิ่งเชียร์คู่นี้นะคะ เพราะสามีที่ดีคือสามีใหม่ แต่ต้องไปเลิกกับคนเก่าก่อน เรื่องนี้ต้องขยี้แมนธฤษณุหรืออ็องเดรก็ชวนลุ้นความสัมพันธ์กับมาดามเคส แถมยังบอกว่าไม่กล้าเช็คกระแส เพราะเขิน เอ๊ะฉากไหนนะ
ผมก็ไม่ค่อยไม่ไม่ค่อยกล้าเข้าไปดูเท่าไหร่เนี่ยกลัวมันมันมัน มันเขินมันอะไรอย่างนี้ด้วยหลายอย่างผมก็เลยไม่ค่อยดูแต่ผมแต่ผมได้ได้เห็นอยู่ว่าว่าว่าคนเขาเขาชอบเอ่อสวนทุเรียนองเดอะไรเงี้ยก็ดีใจครับ
สามีที่ดีคือสามีใหม่ แต่ต้องไปเลิกกับคนเก่าก่อน
นะครับอ่าฮะอ่าใช่ใช่ เห็นอยู่เหมือนกันว่าว่าเออคุณเคสควรไปเลิกอะไรมาให้เสร็จก่อนอะไรเงี้ยครับแล้วก็ประมาณว่าองเด ว่ามันผิดนะแบบองเดมามาเลเวลนี้เลยเหรอซึ่งตอนเล่นผมก็ จริงๆเออฉาก love scene อะไรเงี้ยผมก็ไม่อยากให้องเดดูเป็นแบบจู่โจมเท่าไหร่นะทุกอย่างมันพาไปเนี่ยไม่อยากให้มันดูว่าเขาเออฉวยโอกาสอะไรเงี้ยครับใช่ใช่
พี่รักผมไหมบอกผมหน่อยดิ รักผมไหมอย่างเงียบได้ไหม บอกผมพี่ อย่างเงียบดิอย่าปล่อยให้ผมเป็นแบบนี้ได้ไหมผมอยากรู้
ผมมันไม่อยากดูเลยเนี้ยเพราะผมเห็นภาพที่เป็นภาพนิ่งแล้วผมเห็นผมเห็นองเดดูงองแงผมก็เลยก็เลย
อุ้ยทำไมล่ะก็เขารักของเขา
<laughs> เขารักของเขาใช่ครับ
เบื้องหลังจากนี้เป็นยังไง
ก็ เบื้องหลังฉากเนี้ยจริงๆแล้วซีนเนี้ยมันไม่ได้อยู่ในวันนี้ด้วยแล้วอยู่ดีๆพี่พี่นุชชี่ก็
หรอไม่ได้อยู่ในคิว
ก็ขอเพิ่ม ไม่ได้อยู่ในคิวใช่ไม่ได้อยู่ใน breakdown แล้วอยู่ดีๆพี่นุชชี่ก็ขอเพิ่มขึ้นมาแล้วเขาก็ เขาก็อยากให้เล่นครับใช่ใช่ อดทนกันต่อไปนะครับอยากให้ตามลุ้นกันต่อตามเชียร์องเดย์กับคุณเคสต่อไปเชื่อว่าสนุกแน่นอนคาดเดาไม่ได้แน่นอนก็อยากให้ลุ้นครับว่าว่าองเดย์เขาจะหนีคุณเคสไปหาคนดามใจคนอื่นไหมหรือว่าเขาเขาจะตัดเขา
จะรอต่อไป
เขาจะรอต่อไปต้องคอยลุ้นกันต่อไปว่าว่าองเดย์จะตัดใจไหมจะจบ
เดาไม่ได้
happy ending ไหมหรือมาดามเคสจะ ไปไหนยังไง
องเดรงองแงเหรอ เสียงนี้ก็ได้องเดรจะต้องตัดใจหรือสุดท้ายจะ happy ending มาลุ้นกัน เห็นคนงอแงแล้วก็อยากโอเสียงสองเลย เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง